สืบเนื่องจากวันเกิดพี่มะลิที่ผ่านมานะคะ เพิ่งจะมีเวลาได้ลงคลิปค่ะพี่น้อง กินอาหารอยู่บ้านนี่แหละจ้า ฉลองเมาะๆแมะๆกันสามสี่คนนี่แหละ
เอ ทู ยายตบมือ ตบมือ เออ
เออ นั่นแหละ
แบบนี้มันดีเพราะมันไม่ละลาย
เอาสวยๆหน่อย
ขอบคุณของขวัญจากพ่อบอลและน้าจ๋อยนะคะ ปานลาวฮู้ว่าลูกข้อยตื่นสวยเนาะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
จ้างหมอลำมาเบิ่งนำพู้นแหล้วจ้าพี่น้อง ปีหน้าว่าสิเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ดูหมอลำคณะเพชรโสลุปไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้ขอลากันไปด้วย นางเอกหมอลำคณะเพชรโสลุปจ้า